สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรานะคะเรียนรู้กันในเรื่องสรรหาผีเสื้อนะคะ หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีเสื้อนั่นเองนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมารู้จัก รูปร่างลักษณะของผีเสื้อนะคะอ่า คุณครูขอเลื่อนภาพไปใกล้ๆนะคะ ผีเสื้อนะคะก็จะมีลำตัวของผีเสื้อนะคะอ่าลำตัวของผีเสื้อ ต่อไปนะคะ นอกจากมีลำตัวแล้ว ผีเสื้อเนี่ยก็จะมีปีก อ่าปีกของผีเสื้อนะคะ แต่ละตัวนะคะจะมีสีสันสวยสดงดงาม นอกจากปีกแล้วนะคะอ่าผีเสื้อก็มีปากแหลมๆนะคะ ไว้ดูดน้ำหวาน มีตาค่ะ แล้วก็มีหนวดนะคะ แล้วก็มีขานะคะ ผีเสื้อมีขาไว้เกาะดอกไม้อ่าเพื่อดูดน้ำหวานนะคะอ่าลูกๆเนี่ยก็อาจจะเห็นเคยเห็นผีเสื้อมาบ้างแล้วนะคะ ว่าผีเสื้อเนี่ยมี มากมายหลายสีนะคะแต่ละสีเนี่ยก็สีสันแต่ละตัวเนี่ยก็จะสีสันสวยสดงดงามกันทั้งนั้นนะคะ แล้วลักษณะรูปร่างของผีเสื้อเนี่ยก็จะมีลำตัวใช่ไหมคะนอกลำตัวแล้วก็จะมีปาก มีตา มีหนวด มีปีกไว้สำหรับบินนะคะ แล้วก็มีขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกๆก็ได้รู้จักรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ